วันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจารย์ประพันธ์เยาวรักษ์ คณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม พร้อมด้วยคณาจารย์และนักศึกษาสาขาครุศาสตร์อุตสาหกรรมเครื่องกล ได้ดำเนินโครงการจัดตั้งศูนย์ยานยนต์สมัยใหม่ ตามนโยบายสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ในการปรับปรุงพัฒนารถยนต์และรถจักรยานยนต์ โดยเปลี่ยนรถเครื่องยนต์สันดาปภายในเป็นเครื่องยนต์ไฟฟ้า ปัจจุบันมีรถต้นแบบที่ดำเนินการเสร็จสิ้นคือ รถยนต์จำนวนหนึ่งคัน และรถจักรยานยนต์จำนวนสามคัน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยลดการเกิดมลพิษทางเสียงและทางอากาศ ลดค่าใช้จ่าย และเพื่อให้นักศึกษาและผู้ปฏิบัติงานภายในโครงการเกิดทักษะและความสามารถ วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจารย์ประพันธ์เยาวรักษ์ คณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม พร้อมด้วยรองคณบดีและคณาจารย์ ได้มอบอุปกรณ์และระบบการแปรรูปจากไพลให้กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตร้อยเอ็ด ณ ทุ่งกุลาร้องไห้ และมอบอุปกรณ์อบแห้งคุณภาพสูง ให้กับกลุ่มแปรรูปข้าวตำบลชัยสอ อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น เพื่อยกระดับคุณภาพและการผลิตการแปรรูปผลิตภัณฑ์ไพลและข้าว ณ สำนักงานคณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจารย์ประพันธ์เยาวรักษ์ คณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม พร้อมด้วยคณาจารย์และนักศึกษาสาขาวิชาครุศาสตร์อุตสาหกรรมเครื่องกล ให้การต้อนรับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์โฆสิต ศรีภูธร อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน และคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย ในการเยี่ยมชมยานยนต์ไฟฟ้าต้นแบบของโครงการจัดตั้งศูนย์ยานยนต์สมัยใหม่ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์วิรัชชินพลอย รองคณบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษา และเจ้าหน้าที่แผนกงานพัฒนานักศึกษา ประชาสัมพันธ์หลักสูตร และแนะแนวการศึกษาต่อ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เข้าศึกษาต่อระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และเพื่อเพิ่มจำนวนนักศึกษาที่สมัครเข้าเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์วิรัชชินพลอย รองคณบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษา พร้อมด้วยคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการเพิ่มประสิทธิภาพมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ การฝึกอบรมเตรียมผู้ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน และพิธีมอบป้ายศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน ณ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน หก ขอนแก่น โดยได้รับเกียรติจากนายยอดเมืองสิริประธาน ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน หก ขอนแก่น เป็นผู้มอบป้ายศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน ให้แก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อาดาไรมธุรพงศ์ รองอธิการบดีประจำวิทยาเขตขอนแก่น วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมให้การต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สิริพร อั้งโสภา พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์กิติจุ้ยกำจร คณะกรรมการหนุนเสริมวิชาการ ติดตามและประเมินการปฏิบัติงานให้แก่สถานศึกษา กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ในโอกาสลงพื้นที่ติดตามและประเมินการปฏิบัติงานให้แก่สถานศึกษา ณ ห้องประชุมสำนักงานคณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม นำโดยอาจารย์ประพันธ์เยาวระ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางด้านวิชาการ เพื่อพัฒนานักศึกษา บุคลากร และองค์กร ระหว่างคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น กับสถาบันการอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สาม โดยนายสมใจชาวพาณิชย์ ผู้อำนวยการสถาบันการอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สาม พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ณ ห้องประชุม Smart Classroom ชั้น สอง อาคารอำนวยการสถาบันการอาชีวศึกษา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สาม จังหวัดมหาสารคาม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมพัฒนานักศึกษา บุคลากร และองค์กรให้มีความเจริญก้าวหน้า ในด้านกระบวนการเรียนการสอน และการพัฒนาบุคลากรร่วมกัน รวมทั้งการพัฒนาด้านอื่นๆที่เกี่ยวข้อง วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม นำโดยอาจารย์ประพันธ์เยาวระ คณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม พร้อมผู้บริหาร ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ เพื่อพัฒนานักศึกษา บุคลากร และองค์กรระหว่างคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่นกับสมาคมวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยดอกเตอร์ประเสริฐกลิ่นชู นายกสมาคมพร้อมด้วยที่ปรึกษาคณะกรรมการ และอุปนายก ณ ห้องประชุมวีระยาโน อาคารเกรียงไกร วิทยาลัยเทคโนโลยีชุมแพไทยเยอรมัน อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมพัฒนานักศึกษา บุคลากร และองค์กรให้มีความเจริญก้าวหน้า ในด้านกระบวนการเรียนการสอนและพัฒนาบุคลากรร่วมกัน รวมทั้งการพัฒนาด้านอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ในการนี้อาจารย์ประพันธ์เยาวระ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม เยี่ยมชมสถานที่จัดการแข่งขันทักษะวิชาชีพ การประกวดนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์สถานศึกษาอาชีวศึกษาเอกชนระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วิทยาลัยเทคโนโลยีชุมแพไทยเยอรมัน อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายแพทย์ธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์ นายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน พร้อมด้วย ดอกเตอร์สรจักรเกษมสุวรรณ อุปนายกสภา ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เมธาวรรณพัฒน์ คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์โคสิทธิ์ ศรีภูธร อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน และคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัย ได้เยี่ยมชมยานยนต์ไฟฟ้าต้นแบบของโครงการจัดตั้งศูนย์ยานยนต์สมัยใหม่ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น ในการนี้คณะผู้บริหาร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น พร้อมด้วยคณาจารย์และนักศึกษาสาขาวิชาครุศาสตร์อุตสาหกรรมเครื่องกลให้การต้อนรับ วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมนวราชมงคล ชั้น สาม อาคาร ห้าสิบ ปี เทคนิคไทยเยอรมัน คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม จัดการฝึกซ้อมย่อย พิธีพระราชทานปริญญาบัตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ครั้งที่ สามสิบสี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีอาจารย์ประพันธ์เยาวระ คณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม เป็นประธานในการฝึกซ้อมย่อย พร้อมทั้งให้โอวาทแก่บัณฑิต มหาบัณฑิต และควบคุมการฝึกซ้อม เพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ ในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ศูนย์ประชุมการศึกษาหนองระเวียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน จังหวัดนครราชสีมา ในวันศุกร์ที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า